สวัสดีค่ะครัวบุญมาวันนี้นะคะ จะมาทำไข่ม้วน ใส่ ปูอัดนะทุกคน แล้วก็มีผักชี จะใส่ปูอัดกับผักชีนะคะ เราจะลองทำดูค่ะ บอกตรงว่าแม่ครัวก็ไม่เคยทำนะคะ แล้วเราจะเราจะมาตอกไข่กันก่อนนะคะทุกคน เราจะใส่ไข่ ห้าฟองนะคะทุกคน แล้วเราก็จะใส่ ผงฟุ้งฟิ้งลงไปนิดนึง ก็จะตีให้นะคะ แล้วเราก็จะใส่ นมจืดลงไปนิดนึงค่ะทุกคน ในไข่นะคะทำให้ไข่นุ่ม ก็จะตีไข่นะคะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองทำไข่ม้วนกันเลยค่ะ เราก็จะใส่น้ำมันลงไปในกระทะของเรานะคะ อุ๊ย แต่เราจะใส่ไม่เยอะ กระทะนี้ร้อนไวมากนะทุกคน นะคะ แล้วเราก็จะเติม พอใส่ลงไปนะคะ น้ำมันร้อน เราใส่น้ำมันไม่เยอะนะคะทุกคน นะคะ ใส่น้ำมันไม่เยอะ ก็จะเบาแก๊สนิดหนึ่ง เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเอาไข่ลงไปนะทุกคน แล้วก็เราก็จะโรยปูอัดลงไป ปูอัดลงไปนะคะทุกคน แล้วโรยผักชีลงไปนิดนึง เสร็จแล้วนะทุกคน เราก็จะม้วนไข่ เราก็จะม้วนไข่นะทุกคน ม้วนไข่ นะคะสุกพอประมาณล่าง นะคะ เราก็จะม้วนไข่นะ ม้วนไข่ เรา นะคะ เราก็จะม้วนไข่เรื่อยๆ เราก็จะเติมไข่ลงไปนะทุกคน เติมไข่ลงไปเรื่อยๆอ่ะทุกคน นะคะ แล้วก็เติม ปูอัดลงไป แล้วเราก็จะ ม้วนไข่ของเรานะทุกคนม้วน มาเราก็จะได้ไข่ม้วน จะเติมปูอัดลงไปนะทุกคน ชีลงไปนะคะ แล้วเราก็จะม้วนไข่ของเรานะคะ จะม้วนไข่ของเราไปเรื่อยๆ ถ้ามันขาดตรงไหนนะคนเติมไข่ลงไปค่ะ เติมไข่ลงไปนะคะ เราก็จะใส่ปูอัดลงไปอีก ปูอัดลงไปนะทุกคน เราก็จะม้วนมา ไข่ม้วนของเราม้วนมาเรื่อยๆทุกคน นี่ถ้าดูดูลายนี้นะทุกคนก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็จะใส่ไข่ของเรามาเรื่อยๆนะ แล้วเราก็จะม้วนนะทุกคน ก็จะม้วนไข่ ไปเรื่อยๆ สุกแล้วนะคะเราก็จะม้วนไข่ของเราเข้าไป จะดึงขึ้นมานะคะทุกคนถ้าตรงไหนที่ไข่มันขาด เราก็เติมไข่ลงไป แล้วเราก็จะเติมปูอัด ลงไปนะทุกคน เราก็จะเติมปูอัดลงไป นี่ค่ะ เราก็จะม้วนไข่เราลงไปนะคะทุกคน ม้วนไปเรื่อยๆ ไข่นะคะเวลามันแยกออกจากกันอ่ะเราแค่มาเติมไข่อีกอันใส่ลงไปนะคะมันก็จะติดกันแล้วค่ะทุกคน แล้วเราก็จะม้วนไข่ลงไปอีก นะคะทุกคน เราก็จะได้ไข่ม้วน ปูอัดนะทุกคนเราก็ใส่ไข่ให้หมดเลยค่ะ สุดท้ายเราก็ใส่ ปูอัดลงไปเยอะๆเลยก็ได้ค่ะทุกคน นี่ ดูนะคะทุกคนเราก็จะได้ไข่ม้วน แสนอร่อยของเรานะคะ เสร็จแล้วทุกคนไข่ม้วนของเรา หรืออีกอันเรียกกับไข่อะไรนะ ไข่อะไรนะปู
ออมเล็ต
ออมเล็ต
ไข่ออมเล็ต
เดี๋ยวเราไปจัดจานกันเลยค่ะ ทุกคนไข่ม้วนของเราก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ หน้าตาไข่ม้วนของเราก็จะเป็นประมาณนี้ จะหมุนให้ดู เนี่ยนะคะ จะออกมาประมาณนี้นะคะ ทุกคน เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะโรยด้วย ต้นหอมค่ะทุกคน โรยด้วยต้นหอมนะคะ แล้วก็ โรยด้วยพริกไทยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะ พริกไทยนะคะ ใส่พริกไทยลงไปเลยค่ะทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะได้ไข่ม้วนแสนอร่อยของเราค่ะทุกคน เสร็จแล้วนะคะทุกคน ไข่ม้วนอันแสนอร่อยของเรา ไข่ม้วนใส่ปูอัดนะคะ ไปลองทำทานกันได้นะคะทุกคน แม่ครัวทำครั้งแรกก็ สำเร็จ อร่อยด้วยค่ะทุกคน ไข่ม้วนนะทุกคน วันนี้ลาไปก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรง มีความสุขมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ